ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะมา บอกวิธีนะคะ ไล่ปลวกนะคะ ปลวกเยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชม เรามาทำวิธีนี้เลยค่ะ ที่จะไล่ปลวกออกไปนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมรังปลวกนะคะ เราจะกำจัดออกไปให้สิ้นซากเลยนะคะปลวก นี่เลยค่ะ ขนาดเสาปูนนะคะ ก็ยังขึ้นมาได้นะคะ เรามาทำวิธีนี้เลยค่ะวิธีโบราณโบราณนะคะ วิธีสมัยก่อนนะคะ นี่เลยค่ะเกลือค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีเกลือนะคะ เกลือที่ใช้ทำกับข้าวนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะท่านผู้ชม ละลายน้ำสามลิตรนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ เกลือจะมีความเค็มนะคะ ถ้าปลวกนะคะปลวกจะกัดไปกัดกินไม้กิน อาหารนะคะ แล้วก็จะลงมา กินน้ำนะคะที่เรา ราดน้ำเกลือไว้นะคะ เทราดเลยค่ะ ความเค็มนะคะก็จะทำให้ปลวกหนีนะคะ ราดตรง รังปลวกเลยค่ะ แล้วก็ราดตรง ที่ปลวกมันขึ้นไปนะคะ เป็นสูตรโบราณโบราณนะคะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะคุณผู้ชมตัวปลวกนะคะ กำลังไต่เยอะแยะเลยนะคะตัวปลวกค่ะ ก็เทราดเลยนะคะตัวปลวกนะคะ เทราดเลยค่ะ หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ